ของฟรีชิ้นนี้เป็นของฟรี ยู จี ซี Limited ที่สามารถรับได้แค่ใน map เท่านั้นไม่ใช่การกดหน้าเว็บทั่วไป ก่อนที่จะไปรับกันน้องๆต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า ของฟรี ยู จี ซี Limited ที่สามารถรับใน map ได้นั้น จะมีความยากง่ายไม่เหมือนของฟรีธรรมดาทั่วไป บางชิ้นอาจต้องใช้เวลามากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูของฟรี ยู จี ซี Limited กันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นหมวกเป็ดสุดน่ารักนะคะน้องๆที่สามารถรับได้เฉพาะใน map เท่านั้นเลยค่ะ จำกัดจำนวน สามหมื่น ชิ้นนะคะน้องๆ ข้างล่างเนี่ยที่พี่แป้งเห็นไหมเขียนว่า สองร้อยสิบ เนี่ยคือจำนวนที่เขาแจกไปแล้วนะคะ สามารถเช็คได้เลยนะคะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะเดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ เหมือนกับทรงผมสีขาวเลยค่ะน้องๆ แต่ตอนนี้นะคะเราจะต้องพิมพ์ชื่อนะคะ แนะนำว่าพิมพ์ชื่อตัวเองก็ได้นะคะ ทั้งหมด เจ็ดร้อย ชื่อค่ะน้องๆสามารถเช็คได้ด้านขวามือของเรานะคะน้องๆ หรือจะให้เพื่อนๆนะคะ มาช่วยน้องๆ search ชื่อก็ได้หรือ search สลับกันไปมาก็ได้นะคะ บางทีเนี่ย map มันอาจจะ bug อาจจะไม่เห็นว่าเฮ้ยเราได้แต้มเพิ่ม แนะนำให้น้องๆย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวเองเนี่ยจะแต้มเพิ่มขึ้นนะคะ ลองเข้าๆออกเข้าๆออกหรือเปลี่ยนเซิร์ฟบ่อยๆนะคะน้องๆจะได้เห็นว่าเราไม่ bug แล้วนะคะ รีบทำนะคะน้องๆแจกเพียงแค่ สามหมื่น ชิ้นเท่านั้นนะ เมื่อน้องๆทำครบ เจ็ดร้อย แล้วให้น้องๆมากด buy ตรงนี้ได้เลยนะคะ น้องๆก็จะได้หมวกไปเลยค่ะ ของฟรี ยู จี ซี Limited ที่รับใน map เนี่ยบางทีมันมากระทันหันนะคะ และพี่แป้งอาจจะทำคลิปให้น้องๆไม่ทัน เพราะหากกว่าพี่แป้งจะลงคลิปไปแล้วน้องๆรู้ช้าไปของอาจจะหมดแล้วก็ได้นะคะ พี่แป้งนะคะอยากให้น้องๆนะคะ ไปอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับข่าว ยู จี ซี Limited ด้วยตัวเองนะคะ ใน Discord หรือ Open Chat ของพี่แป้งนั่นเองค่ะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้า Open Chat กับ Discord พี่แป้งดูด้านล่างได้เลยค่ะ พี่แป้งมีลิงก์ไว้ให้สำหรับ Discord นะคะ และที่พี่แป้งชมนะคะ จะมีห้องเกี่ยวกับ ยู จี ซี ทั้งหมดเลยนะคะน้องๆสามารถมาอัปเดตได้ และพี่แป้งนะคะก็ยังมีแอดมินสองคนนะคะ ที่คอยตอบเรื่อง ยู จี ซี Limited ให้น้องๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยในห้องของฟรี ยู จี ซี Limited ได้เลย มี เอฟ ซี นะคะ คอยคุยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ อย่าลืมเข้า Open Chat นะคะน้องๆสแกนมาด้วยนะคะ จะได้มาอัปเดตข่าวกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ